สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงดาวนะคะ3ดวงนะคะที่จะย้าย ในกลางเดือนเมษายนเนี่ยนะคะก็เริ่มด้วยที่ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพฤหัสโดยที่ดาวศุกร์เขาเริ่มย้ายตั้งแต่วันที่8ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่14แล้วก็มีดาวพฤหัสย้ายวันที่19นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ผูกวันที่20นะคะดวงดาวก็จะมีการย้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ละราศีแต่ละลัคนาก็จะได้รับผลกระทบแตกต่างกันไปนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมษราศีพฤษและก็ราศีเมถุนนั่นเอง เริ่มต้นที่คนลัคนาราศีเมษนะคะ คนลัคนาราศีเมษเนี่ย ดาวเนี่ยนะคะเขาเป็นกระจุกเลยนะคะมาร่วมกลุ่มลัคเนี่ยนะคะ แล้วก็มองเห็นว่ามีดาวตนุลัคเนี่ยโยกหน้าลัคนา ดาวเสาร์โยกหลัง นะคะก็ส่งอิทธิพลต่อลัคนาเต็มๆเจ้าชะตาอาจจะมีความเคร่งเครียดมีความเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ก็ดีที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาบ้างนะคะก็อาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยนะคะก็เวลาจะทำอะไรจะอะไรเนี่ยมันก็จะเหมือนมีคนคอยช่วยมีคนคอย ไกด์ไลน์ได้อยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะดาวพฤหัสเนี่ยเขาก็พกพากับความเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ แต่ว่ามองเห็นว่าปัญหาใดๆเนี่ยนะคะที่เข้ามารุมเร้าเนี่ยนะคะ เราก็จะคิดออกเราก็จะมีหนทางในการแก้ไขได้นะคะ ทีนี้ สิ่งที่ต้องระวังเมื่อดาวย้ายมาเนี่ยมองเห็นให้ว่า ระมัดระวังเรื่องการลงทุนนะคะ การ ลงทุนลงเงินผิดประเภทเนี่ยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวัง เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่เราคาดหวังคาดหมายนะคะ ระวังเรื่องการใช้เงิน อย่างดีเลยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องรอบคอบนะคะรายจ่ายก็ยังมีอยู่นะคะถึงแม้ว่ารายรับเนี่ยดาวเจ้าเรือนรายรับเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยดูเหมือนมีความมั่นคงนะคะแต่ว่ารายจ่ายก็ยังมีต่อเนื่องอยู่นะคะอันนี้คือคนลัคนาราศีเมษเนี่ย ส่วนเรื่องการงานจะเป็นในรูปแบบที่ งานเข้าเยอะนะคะมีงานไม่ขาดค่ะคนที่รอคอยงานก็ได้งาน แต่ว่างานค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ปรับเปลี่ยนงานด้วยนะคะ มีการปรับเปลี่ยนงานมีการโยกย้ายก็มีโอกาสเป็นไปได้ เช่นกัน ความรักความสัมพันธ์ดีนะคะ ก็เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ถ้ารอคอยเรื่อง ความรักก็อาจจะมีคนรักได้นะคะมีแฟนได้ ก็ต้องดูนะคะดูให้ดีๆนะคะมีโอกาสเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีพฤษ คนลัคนาราศีพฤษนี้มองเห็นว่า เจ้าชะตาเนี่ยจะเริ่มมีพลังชีวิตมากขึ้น ขับเคลื่อนชีวิตไปได้ดีนะคะแต่ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเนี่ยนะคะ หรือว่าการงานเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะคะแต่ว่า จะเป็นในรูปแบบที่คุณสามารถแก้ไขได้ในที่สุดนะคะ รวมทั้งความรักด้วยนะคะ อะไรที่เกิดปัญหาในช่วงนี้นะคะ มันก็จะมีหนทางในการแก้ไข ได้นะคะ ถ้างานเนี่ยมองเห็นว่าถ้าเป็นงานออนไลน์ เป็นงานต่างประเทศ เป็นงานที่เกี่ยวพันกับ ต่างประเทศเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะดีนะคะ จะค่อนข้างที่จะโอเคได้อยู่นะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษเนี่ยนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า เป็นช่วงที่ เราก็ ใช้เวลาใช้อะไรกับแฟนใช้เขาเรียกว่าได้ไปซื้อของไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้จ่ายเงิน ร่วมกับแฟนได้ด้วยก็คือใช้จ่ายเงินเพื่อคนรักได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกไม่พอเนี่ยนะคะ ให้ครอบครัวด้วยนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวพันกับครอบครัวเกี่ยวกับคนรักได้ อันนี้คือคนลัคนาราศีพฤษ นะคะ การเงินนี้ก็เหมือนที่กล่าวไป ก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะแต่ว่าก็จะมีการพลิกฟื้นหรือแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ในที่สุดนั่นเอง อันนี้ก็ เป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าการพลิกฟื้นคืนเนี่ยบางทีเราอาจจะเสียเงินไปเยอะแล้วนะคะแล้วก็ใช้จ่ายเงินไปกับครอบครัวกับคนรักได้เยอะด้วยนะคะอันนี้ก็ระมัดระวังให้ดีๆวางแผนการใช้เงินให้ดีๆก็จะไม่ผิดพลาดนะคะ ส่วนราศีสุดท้ายสำหรับคลิปนี้คือคนลัคนาราศีเมถุนค่ะ คนลัคนาราศีเมถุนจะเป็นในรูปแบบการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ มีการพัฒนามีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็ จะเป็นในลักษณะที่งานเยอะด้วยนะคะมีโอกาสมีช่องทางในการหา รายได้หางาน ได้ มากมายนะคะ การเงินก็คล่องตัวการเงินก็เริ่มดีขึ้นด้วยนะคะโอ้ราศีเมถุนนี่ค่อนข้างดีเนี่ยนะคะ ความรัก ก็จะเป็นช่วงที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่มีคนเข้ามา ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องพิจารณาดีๆนะคะพิจารณาดีๆดูให้รอบคอบก็มีโอกาสพบรักกับคนที่เขาเรียกว่า คนที่มีฐานะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ลองดูดีๆนะคะว่าจะเป็นแบบไหนรูปแบบใดอะไรยังไง ก็ ให้ ใช้ความคิดหรือว่าให้พิจารณาให้มากหน่อยนะคะ อย่ารีบตกลงปรงใจนะคะ ส่วนเรื่องการเงินกับการงานของคุณไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน ก็เป็น guideline นะคะเป็น guideline ในช่วง กลางเดือน ตั้งแต่วันที่ 8 ไปนะคะ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ หวังว่าจะเป็นแนวทาง นะคะในการใช้ชีวิตขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุข ในช่วงวันสงกรานต์นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ